นั่งสบายๆนะครับทำความรู้สึกสบายๆ คราวนี้การนั่งก็ขึ้นอยู่กับ ร่างกายของแต่ละท่าน บางท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหลังเรื่องขา ก็นั่งเก้าอี้ได้นั้นการปฏิบัติอยู่ที่จิตเรา นั้นถ้าไม่ไหวก็นั่งเก้าอี้ คนไหนที่อยากจะสร้างบารมี จะสร้างความอดทนสร้างความเพียร ร่างกายท่านไม่ได้มีอะไรก็นั่งที่พื้นเพื่อเป็นการฝึกให้อดทน ฝึกให้มีขันติมีวิริยะและมีความเพียรสติสมาธิก็จะเกิดขึ้นได้นั่นแล้วแต่เหตุปัจจัยของท่านที่สะดวกนะครับแต่ที่เราฝึกเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีบารมีที่เข้มแข็งขึ้นมาจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ท่านใดที่นั่งเก้าอี้นะครับก็นั่งสบายๆรีแลกซ์นะครับถ้านั่งเก้าอี้นะครับถ้านั่งพิงพนักแล้วมันเพลินนะครับขยับออกมาจากที่พิงนิดนึงนะครับให้ก้นขยับนิดนึงให้หลังตรง พอเวลามันมีความสุขมันสบายแล้วมันเพลินแล้วสติมันไม่เกิดนะครับนั่งให้มันคล่องนิดนึงให้มันลำบากนิดนึงให้มันเจ็บนิดนึงเมื่อมันเจ็บมันลำบากปุ๊บสติจะคอยตามรู้สติจะคอยตามดูแต่ถ้านั่งพิงปุ๊บเพลินนะพอเพลินได้พอแล้วหลับไปอีกไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับงั้นพอนั่งเนี่ยนั่งแค่เอาให้ร่างกายมันนั่งได้แต่ไม่ได้นั่งเพราะเพลิดเพลินแล้วพอใจ นั้นเสร็จแล้วก็นั่งหลังตรงคอตั้งมือจะไว้หัวเข่าก็ได้จะกุมไว้ก็ได้แล้วแต่ท่านถนัด ขณะที่นั่งนะครับปรับร่างกายให้ดี ขณะที่นั่งมันจะมีสองส่วนคือรูปและก็นาม รูปก็คือร่างกายนี่เองคือตาหูจมูกลิ้นกายนามก็คือเรื่องความคิดความปรุงแต่งหรือกระทั่งจิต นั้นสังเกตนะนั่งสบายๆ นะครับท่านใดที่นั่งพื้นนะครับถ้าสุขภาพท่านไม่มีปัญหาก็นั่งพื้นเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือ จะเอามือขวาทับมือซ้ายก็ได้หรือจะเอามือไว้บนหัวเข่าก็ได้แล้วแต่ท่านถนัด นั้นหลังตรงคอตั้งขึ้นมานะครับหลังโก่งคอตกให้รู้ทันเอา ร่างกายกับจิตใจก็เปรียบเสมือนดอกบัวที่จะบูชาพระพุทธเจ้า ขณะที่เราจะปฏิบัติเนี่ยเราบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการปฏิบัติบูชา ไม่ได้บูชาด้วยของหอมของหวานหรืออาหารคาวหวานทั้งสิ้นแต่เราเอาจิตนี้ปฏิบัติถือว่าเป็นการบูชาอันยิ่งใหญ่เหนือใดทั้งสิ้น ฉะนั้นเอาร่างกายและจิตใจบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในการปฏิบัติ อันนั่งหลังตรงคอตั้งไม่บังคับร่างกายถ้าบังคับแล้วจะเกร็งนะครับนั่งสบายๆรู้สึกสบายๆ กายนั่งหลังตรงคอตั้งจิตเป็นคนรู้กายที่นั่ง อันนี้จิตกับใจก็คนละอย่างใจคือความคิดคิดทั้งหลายที่มันปรุงแต่งขึ้นมาจิตเป็นคนรู้คราวนี้เราจะเห็นว่าจะมีสามส่วนแล้วนะตอนนี้ คือมีร่างกายที่นั่งร่างกายประกอบด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย มีใจ ใจก็ความความคิดความนึกทั้งความคิดที่ดีคิดไม่ดีคิดเป็นเรื่องของอดีตเรื่องอนาคตเรื่องของกุศลอกุศลเรื่องของความสุขความทุกข์หรือเฉยๆ แล้วก็เรื่องการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสแล้วก็สัมผัส แล้วก็เรื่องของจิตเป็นผู้รู้ทุกอย่างที่กระทบเข้ามาทางอายตนะก็คือทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วการปรุงแต่งทางใจ เมื่อร่างกายนั่งหลังตรงคอตั้งสบายสบายต้องสบายสบายถ้าไม่สบายสบายจะตึงจะเครียดนะครับถ้านั่งกรรมฐานเป็นมันจะมีความสุขณปัจจุบันนี้เลย ท่านนั่งแล้วจะเอาให้ดีนั่งแล้วจะต้องได้แบบนี้นั่งแล้วต้องนิ่งนั่งแล้วต้องว่างนั่งแล้วจะต้องอุเบกขาอันนี้คือนั่งเพราะหวังผลนั่งเพราะตัณหาแต่เราจะนั่งด้วยปัญญาให้จิตมีสติขึ้นมาก่อน วันนี้เราจะปลุกธาตุรู้ให้ตื่น เราจะปลุกจิตให้เป็นผู้รู้ผู้ดู เรานั่งแต่จิตมีงานทำตลอดนะไม่ใช่นั่งแล้วเพลิดเพลินกับความสุขความดีความนิ่ง แต่นั่งเพื่อเป็นผู้ดูผู้รู้ให้จิตรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายที่ปรากฏ แล้วก็สังเกตเอาสบายๆให้จิตเราตื่นขึ้นมา แม้กระทั่งสภาวะจะง่วงจะมืด สภาวะจะขี้เกียจจะเบื่อ หรือแม้กระทั่งสภาวะจะปิติจะสุข จะมีกุศลเกิดขึ้นจะมีอดีตที่ดีหรือบางคนนั่งเนี่ยนั่งแล้วคิดไปเรื่อยๆเลยนั่งคิดปรุงแต่ง นั้นหากท่านคิดปรุงแต่งแล้วก็รู้ทัน นะฮะรู้ทันแล้วคราวนี้หลักก็คือการจะฝึกสติ ให้จิตเป็นผู้ดูผู้รู้ได้ให้จิตตื่นขึ้นมาได้ต้องอาศัยฝึกสติสติฝึกบ่อยๆมันก็จะเร็วขึ้นทันอารมณ์ได้ง่ายขึ้น ฝึกสติต้องอาศัยอะไรก็ต้องอาศัยข้อที่หนึ่ง หากรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง ขณะที่เรานั่งเนี่ยก็เอาร่างกายที่หายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็รู้สึกตัวไปด้วย คนไหนที่หายใจเข้าแล้วไปอยู่ที่ลมหายใจเห็นแต่ลมหายใจเนี่ยเห็นแต่ลมหายใจไม่สนใจอย่างอื่นเลยอย่างนั้นเขาเรียกว่าเพ่ง นะเพ่งเพ่งคืออะไรทำไมถึงเพ่งเพราะอยากให้มันดี อยากให้มันสงบอยากให้มันเบาก็เลยไปเพ่งไปบังคับไปกดจิตเอาไว้นะครับพอเราเพ่งให้รู้ว่าเพ่ง แล้วก็กลับมาที่วิหารธรรมเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออก หรือคนไหนที่ใช้ท้องพองยุบ ก็พองแล้วก็เห็นร่างกายนั่งอยู่ยุบก็เห็นร่างกายนั่งอยู่ แล้วคนไหนที่พุทโธ พุทโธไปก็รู้สึกตัวไปด้วย ถ้าเราจะเอาแต่พุทโธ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 นั่นจดจ่อที่พุทโธก็ไปเพ่งพุทโธ พอเพ่งพุทโธไปก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้การกระทบ เมื่อไม่รู้มันเลยกลายเป็นสมาธิแบบเพ่งไม่ได้กลายเป็นสติที่รู้ทันอารมณ์ อันสติที่ฝึกมาแล้วก็จะรู้ทันการกระทบทางอายตนะ เราจะไม่หนีโลกไม่หนีการกระทบแต่จะมีสติตั้งรู้การกระทบนั้น เมื่อการกระทบนั้นเกิดขึ้นแล้วเราก็สังเกตซิว่าจิตของเราเนี่ยไหลออกจากฐานไหม เราจะรู้ได้ไงว่าจิตเราไหลหรือหลงก็ตรงที่เราลืมฐานนี่เอง ตรงที่เราลืมฐานเนี่ยไหลออกไปข้างนอกแล้วถ้าไม่เห็นกายนั่งหายใจเข้าไม่เห็นกายนั่งหายใจออกแสดงว่าจิตต้องไปอยู่ที่อดีตไปอยู่ที่อนาคตไปอยู่ที่กุศลอกุศลไปอยู่ที่การปรุงแต่ง พอมีอย่างนี้เกิดขึ้นให้รู้ทันแล้วเอาใหม่แล้วก็กลับมาเห็นร่างกายนั่งใหม่ แล้วถ้าเกิดนั่งนั่งไปไปเห็นแต่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเห็นแต่ลมหายใจนั่นคือเพ่งเพ่งลมหายใจไว้ทำอะไรไม่ได้แล้วมันไปเพ่งแล้วออกจากฐานแล้ว ให้รู้ทันใหม่แล้วก็กลับมาเห็นร่างกายหายใจเข้าร่างกายหายใจออก พอนั่งนั่งไปแล้วหลังโก่งคอตกลืมตัวเองเอาใหม่รู้ทันก็ปรับร่างกายใหม่งั้นสติจะต้องรู้ทันกายรู้ทันใจ ถ้านั่งแล้วคอตกหลังโก่งแล้วก็หลับไปเลยอันนั้นก็ไม่มีสติ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสติเราดีก็ตรงที่วิกฤตเกิดขึ้นกับเรานี่แหละ วันวิกฤตที่เกิดขึ้นคืออาหารกรอบกรอบของนักปฏิบัติธรรม ตอนที่ง่วงมากๆนี่คือโอกาสของเราจะต้องมีสติเบื่อมากๆมีสติ ขี้เกียจมากๆรำคาญมากๆหงุดหงิดมากๆคือโอกาสของการมีสติ เพราะฉะนั้นสติฝึกไว้ต่อไปสติจำเป็นทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ต่อไปพอเราโกรธขึ้นแรงๆปุ๊บเราจะรู้ว่าโกรธแล้วจิตจะสลัดความโกรธแล้วกลับมาที่วิหารธรรม ความโกรธยังไหวๆอยู่แต่จิตไม่จับโกรธจิตกลับมาที่วิหารธรรมสักพักความโกรธจะเสื่อมเองเพราะจิตไม่ไปจับ ต่อไปความโลภความหลงความสุขความทุกข์กุศลอกุศลก็เหมือนกัน พอจิตไปจับปุ๊บจิตจะรู้ทันปุ๊บแล้วจิตกลับมาที่วิหารธรรมแล้วจิตจะวางมันแล้วกลับมาที่วิหารธรรมอารมณ์ทั้งหลายก็จะค่อยๆเสื่อมไป หรือความปวดขาเกิดขึ้น จิตจะไหลไปจับความปวดก็ให้มันไหลไปแต่สติรู้ทันปุ๊บสัมปชัญญะกับสติก็จะดึงจิตกลับมาที่วิหารธรรม พอกลับมาที่วิหารธรรมความปวดยังไหวๆอยู่นะยังเจ็บอยู่นะแต่ความปวดจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ทำไมถึงลดเพราะจิตไม่ไปจับไม่ไปยึดมันความเจ็บยังมีอยู่นะแต่ไม่เข้ามาที่ใจเรา จิตเป็นอิสระจากความเจ็บแต่ความเจ็บยังมีที่ร่างกายแต่จิตจะเห็นว่ากายมันเจ็บแต่จิตไม่ได้เจ็บจิตก็ยังสามารถมีความสุขในการรู้ทันความทุกข์ได้ ถ้าอินทรีย์ไม่แก่กล้าก็หมั่นพาดึงมาก่อนพามันกลับมาก่อน ต่อไปถ้าแก่กล้ามาแล้วมันจะกลับมาเองด้วยตัวของมันเอง มันจะดีดตัวออกจากทุกข์มาเองมีปัญหาของชีวิตสติจะรู้ทันแล้วจะพาจิตดีดออกจากปัญหาเอง ทุกข์ทั้งหลายก็จะห่างเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นั้นตัวสติเนี่ย ฝึกเอาไว้นะครับมันรู้ทุกเวลาฝึกที่จิตร่างกายจะทำมาหากินอะไรก็ได้ จิตจะเป็นคนรู้คนดู แล้วเวลาฝึกสติที่สำคัญเทคนิคของการฝึกก็คือไม่เอาดี ไม่ผลักเสื่อมไม่ดึงเจริญไม่ทำเพื่อให้ได้ผล แต่การฝึกสติคือทำเหตุนั้นขณะฝึกสติต้องอาศัยจิตที่หลงไปจิตที่ไหลไปแล้วรู้ทันแล้วกลับมาตรงนี้จะได้สติหรือว่าเดินอยู่นั่งอยู่เดินจงกรมนั่งกรรมฐานสวดมนต์แล้วรู้ทันนี่คือการได้สติ นั้นจิตที่หลง มีประโยชน์ทำให้จิตที่รู้เกิดขึ้นจิตที่ไหลไปมีประโยชน์ทำให้จิตรู้ว่าไหลเกิดขึ้น มันหลายคนภาวนาเพื่อจะไม่ให้หลง ภาวนาเพื่อจะไม่ให้ฟุ้ง บางคนมาส่งการบ้านบอกว่ามันฟุ้งตลอดเลยอาจารย์ ตรงที่ฟุ้งเนี่ยถ้าคุณขยันน่ะคุณก็จะรู้ทันว่าฟุ้งแล้วกลับมาฟุ้งอีกกลับมาฟุ้งล้านครั้งก็รู้ล้านครั้งฟุ้งร้อยครั้งก็รู้ร้อยครั้งพอรู้บ่อยๆต่อไปรู้มันจะมากฟุ้งจะน้อยลงเมื่อรู้เข้มแข็งสติแก่กล้าจิตจะรู้อยู่ที่ฐานแต่จะมีการฟุ้งซ่านจะมีความคิดจะมีการกระทบแต่จิตนั้นจะไม่ไหลไปหาเขาแต่จิตจะเบาสบายอยู่ที่ฐานจะนิ่มเบาสบายควรไวและก็เหมาะกับการงานจะตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้อยู่ที่ฐานโดยไม่ไหลออกไปหาเขา เมื่อมีการเห็นเกิดขึ้นจิตอยู่ที่ฐานแล้วรับรู้การเห็น เมื่อมีความคิดเกิดขึ้นจิตอยู่ที่ฐานแล้วก็ตั้งมั่นรับรู้ความคิดรับรู้การกระทบทั้งหลายโดยจิตไม่ไหลเมื่อไม่ไหลก็ไม่มีเราในทุกข์แต่ทุกข์ยังมีอยู่นะยังมีทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่บีบบังคับและทุกข์ก็เสื่อมไปเองโดยตัวและเหตุของมันเอง แต่ไม่มีใครเป็นผู้ทุกข์นั้นตัวสติเนี่ยจะพาเราออกจากทุกข์ทั้งหลายได้ เพราะนั้นทุกข์จะสั้นและทุกข์จะนานขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของการฝึก คนไหนที่ฝึกมานานแล้วมีสติฝึกสักแป๊บหนึ่งสองสามนาทีสติเกิดแล้วก็เดินปัญญาต่อไปได้ ก็กายนั่งอยู่จิตเป็นคนรู้แต่วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะต้อง make sure แน่ใจได้ว่าสติเราตื่นไหม วัดผลตรงไหนตรงที่ปวดมากๆมีสติรู้ทันว่าปวดไหม ตรงที่หลังโก่งคอตกแล้วความง่วงครอบงำมีสติรู้ทันแล้วปรับแล้วกลับมาข้อที่หนึ่งไหม นะเราไม่ภาวนาเพื่อเอาดีเราไม่ภาวนาเพื่อสงบนะแต่ภาวนาเพื่อมีสติรู้ทัน ตรงสติรู้ทันคือตรงที่มันง่วงมันเบื่อมันสุขมันปิติตอนที่มันเคลื่อนไหวกายกายหายใจเข้ากายหายใจออกรู้ทันไหม พอรู้ทันแล้วสังเกตเห็นไหมร่างกายนั่งหายใจ เวลาจะคิดอย่าไปบังคับให้มันคิดขึ้นมา ตรงที่มันคิดแต่เป็นโอกาสที่จะฝึกสติละคิดดีคิดชั่วมีสติรู้ทัน แล้วกลับมาที่ฐานแต่ถ้าจิตไม่คิดเลยบังคับเอาไว้นิ่งนิ่งนิ่งแสดงว่าต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแล้วต้องบังคับจิตไว้ งั้นการเพ่งกับการเผลอเราต้องจำหน้าตาออกมาได้ถ้าเผลอคืออะไรคือลืมฐาน ลืมวิหารธรรมแล้วไปอยู่ที่ความคิดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส การเพ่งคืออะไรการบังคับจิตเอาไว้ให้อยู่ที่ลมหายใจอยู่ที่พุทโธอยู่ที่พองหนอโดยไม่สนใจอะไรเลย บังคับเอาไว้ งั้นการที่เราฝึกจะให้มีสติเกิดขึ้นจะต้องเร็วสติจะต้องเร็วค่อยรู้ทันค่อยๆสังเกตเพ่งเป็นยังไงเผลอเป็นยังไง แล้วเวลาเบื่อมีเราในความเบื่อไหมแล้วว่าเรารู้ว่าเบื่อพอเบื่อแล้วจิตไหลไปจับความเบื่อแล้วพาจิตกลับมาที่ฐานไหมก็ค่อยสังเกตตรงนี้เอานะครับค่อยๆฝึกต่อเนื่องงั้นการปฏิบัติเนี่ยจะให้มีสติเนี่ยขณะนี้วันที่หนึ่ง เราก็จะนั่งสบายๆการสวดมนต์ชั่วโมงหนึ่งนั่งกรรมฐานประมาณเกือบชั่วโมงเดินจงกรมเกือบชั่วโมงเพื่อให้ใจกับกายมันปรุงแต่ง มันจะปรุงดีปรุงชั่วแต่คราวนี้เราจะฝึกสติ นั่งเพื่อให้มันเจ็บขึ้นมานั่งมันเบื่อขึ้นมานั่งให้มันสุขขึ้นมานั่งให้ขันธ์ห้ามันเด้งขึ้นมา จะทุกข์จะสุขจะอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้การฝึกสตินะยิ่งนั่งนานแล้วเบื่อไม่ชอบตรงนี้คือโอกาสของการฝึกสติรู้ทันใจเรา แล้วกลับมาที่ฐาน ทำบ่อยๆบ่อยๆเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งต้องหมั่นมีข้อที่หนึ่งเสมอ มีสติลงปัจจุบันที่วิหารธรรม คือทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งนะครับแล้วก็หมั่นรู้สบายๆหมั่นรู้สบายๆคำว่าหมั่นรู้นะครับมันจะมีศัตรูอยู่สองอย่าง คือหนึ่งเผลอ ตรงที่เผลอเนี่ยไม่รู้ละไม่มีสติละอันที่สองคือเพ่งหรือบังคับไว้ให้จิตไม่ไหลให้จิตไม่คิด กดรูคิดไว้นั่งบังคับไว้อันนั้นเขาเรียกว่าเพ่ง พอพอมีสองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเกิดขึ้นทั้งเผลอแล้วก็เพ่งต่อไปข้อที่สองก็คือตามรู้ตามดูกายและก็ใจพอมีสติแล้วต่อไปถ้ามันเผลอหรือมันเพ่งหรือมีการกระทบใดเกิดขึ้น สังเกตจิตเราถ้าจิตไหลออกไปหาเขาวัตถุข้างนอกหรือไหลไปข้างในไปเพ่งเอาไว้ นะฮะข้อที่สามก็ให้รู้ทัน พอรู้ทันแล้วนำจิตกลับมาใหม่ คนไหนที่จะใช้พุทโธก็พุทโธไปด้วยรู้สึกตัวไปด้วย คนไหนที่เห็นร่างกายหายใจเข้าหายใจออกก็รู้สึกตัวไปด้วย คนไหนที่พองหนอยุบหนอก็รู้สึกตัวไปด้วย ทำไมถึงต้องให้จิตรู้สึกทั้งตัวรู้สึกหลวมๆทำไมไม่บังคับไม่เพ่งเอาไว้ เพราะว่าเราต้องการให้จิตเป็นอิสระให้ใจเป็นอิสระ เมื่อใจเป็นอิสระแล้วคราวนี้มันจะคิดละคราวนี้มันจะฟุ้งละ นั่นเราปล่อยให้จิตเป็นอิสระใจเป็นอิสระต่อไปความคิดมันจะผุดขึ้นมา ตรงที่มันมันผุดขึ้นมาเป็นโอกาสของเราจะได้ฝึก ให้มันง่วงขึ้นมาเบื่อขึ้นมาจะได้ฝึกให้มีสติ พอมีสติรู้ทันปุ๊บก็นำจิตกลับมาที่วิหารธรรม อันนี้คือการฝึกคือการฝึกให้มันเป็นสติเกิดขึ้น แล้วคราวนี้ข้อที่สี่ก็คือหมั่นทวนทุกข้อเนืองๆนะครับข้อหนึ่งมีกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่งตามรู้ตามดูสบายๆข้อที่สองเวลากระทบสังเกตจิตเราถ้าจิตไหลจิตเพ่งจิตบังคับให้รู้ทันแล้วกลับมารู้สึกตัวใหม่เริ่มต้นใหม่จากข้อที่หนึ่งเสมอ แล้วหลังจากนั้นนะพาจิตกลับมาที่วิหารธรรม ข้อที่สี่ก็คือทวนตามรู้ตามดูหมั่นทวนบ่อยๆว่าเราไปหลงหลับอยู่ไหม หลงเพลินหลงเพ่งไหม ไม่มีอะไรไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นย้อนกลับมาข้อที่หนึ่ง ตอนนี้มีใครคอตกบ้างหลังโก่งบ้างให้รู้ทันเอาก็ปรับแล้วกลับมาที่ฐานใหม่ นั้นเราฝึกไปเรื่อยๆต่อเนื่องนะครับเทคนิคก็คือไม่เอาดี ไม่ผลักเสื่อม แต่เรามีศีลของเราไว้ตามรู้ตามดูพออะไรเกิดขึ้นสังเกตจิตเรานะไหลไปไหมรู้ทันไหม เวลาปวดเราเข้าไปอยู่ในความปวดไหมดูแล้วรู้ว่าปวด พอรู้แล้วกลับมาเห็นร่างกายนั่งหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ บังคับไว้ทื่อๆทื่อๆเพ่งๆไว้ก็รู้ทัน ใช้จิตของเราสบายๆตามรู้ตามดูเอานะครับค่อยๆตามรู้ตามดู ใช้เทคนิคของการปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าหลงนานเพลินนานแสดงว่าไม่มีสติ ถ้าเรารู้เรื่องที่คิดรู้เรื่องแล้วคิดอะไรบ้างตอนนั้นสติไม่มีเพราะเราไม่รู้ฐานแต่เราไปรู้ความคิด เอาใหม่รู้ใหม่แล้วก็กลับมาที่ฐาน ทำไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ การฝึกทางเส้นนี้ต้องอาศัยความขยันและความเพียร ความเพียรเป็นเหตุใกล้ให้สติเกิดขึ้นเพียรอะไรเพียรตามรู้เพียรตามดูเพียรรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายที่ปรุงแต่งแล้วก็สังเกตจิตเราแล้วกลับมาเรื่อยๆที่วิหารธรรม วันนี้เราก็จะใช้หลักของสติเราจะสังเกตว่าวิหารธรรมของเราเนี่ยเดินนั่งสวดมนต์ กรรมฐานต่างๆเกิดขึ้นเราอยู่ที่ฐานบ่อยไหม จิตฟุ้งซ่านไหมจิตบังคับไว้ไหมนั้นเราจะมีจิตกับวิหารธรรมที่สำคัญคือวันนี้แล้วสติก็จะตามรู้ตามดู ถ้าสติรู้ทันแล้วมันจะกลับมาที่ฐานง่ายขึ้นต่อไปมันจะวางทุกข์ได้ง่ายขึ้นปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นจะรู้ทันมากขึ้น มันสังเกตเอาค่อยๆต่อเนื่องนะครับ นั่งแล้วง่วงบ้างก็ได้ขี้เกียจก็ได้รำคาญก็ได้สุขก็ได้ปิติก็ได้แต่อาศัยจิตเรา จิตเราไหลไหมฟุ้งไหม หลงไปกับมันไหมหรือรู้ทันอารมณ์ทั้งหลายนะครับสังเกตเอานะครับค่อยๆตามรู้ตามดูค่อยๆสังเกต